เฮ้ยเกิดแล้วอ่ะ
หมาหมูเต็มเลย
ไม่แล้วไอเดียวมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างล่างโอเค
อยู่ข้างล่างโหเจอทั้งหมาเจอทั้งหมู
แล้วไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
โอ้โหถามแบบนี้จะรู้ไหมเนี่ย
กด M ไงกด M อ่ะแล้วก็ดูลูกศรสีขาวๆเนี่ยเนี่ยอย่างของเนี่ยเห็นไหม
อยู่ด้านบน
กดชิปคือวิ่งนะมันก็คล้ายๆกับ Free Fire เลยนะครับแล้วก็กด control แล้ว
โอ้มีโค้กด้วย
ตายหนึ่งไอหมาโง่
แล้วไอ้ปิดปิดไฟฉายปิดไงวะอ๋อปิดไฟฉายกด F โอเคกดสามสามนี่ bandage อันนี้มันเอาไว้พันยานะพันยา
ไม่เจอใครเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
มหาดีนี่อยู่ซ้ายล่างอ่ะ
พี่ใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โห ชื่อใหม่ซุป
เดี๋ยวตี้ไป add friend ไปแล้วแล้วก็อ่ะเชิญกรุ๊ปไปแล้ว
น่ากลัว
ต้องทำไงอ่ะมีอะไรเด้งขึ้น
ก็กดแท็บแล้วก็มาที่ชื่อคำว่าโอกามิเลขสามพี่แถวหนึ่งแล้วก็มาอันแรกแล้วก็รับตีกดคลิกที่
ไหนอ่ะ
add friend
ชื่อผมอะ เลขสามพี่เลขสามแถวหนึ่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยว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 
อ่านั่นแหละเขาตีแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ยนี่ทุบหินได้ด้วย
ใช่
บวกหนึ่ง stone เนี่ย
ไม่มันต้อง
โอ้ครับของ
ทุบหินทุบไม้แล้วคราฟของอ่ะคราฟไปเรื่อยๆเอาหินไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปทุบต้นไม้ต่อเฮ้ยข้างหน้ามีคนสองคนใครวะ
เฮ้ยคนหรือซอมบี้
คนคนเปล่า
คนคนคนมันใส่กับ
มันวิ่งกระโดดปะ
ไม่ไม่โดดมันวิ่งตามกันสองคนเฮ้ยมันวิ่งไปที่กล่องดอบแอบก่อนแล้ว
แล้วพี่
ตบมันเลยเอาวิ่งวิ่งไปต่อยมันไหม
ตอนเนี้ย ไม่มันหายไปแล้วเมื่อกี้หันมาเปิดจอหายไปเลย
อยู่ใกล้กันเลยสองคนอ่ะ
เฮ้ยแม่งข้างล่างมันคนหรือซอมบี้ไม่รู้โคตรเยอะเลยมีทั้งซอมบี้ทั้งคนเลย
ถ้าเยอะๆน่าจะซอมบี้แต่คนก็น่าจะมีอยู่
ใช่มีคนยิงซอมบี้อยู่แต่เราไม่มีปืนอ่ะต้องใช้อะไรอ่ะมันอยากมีปืนอ่ะมีปืนที่เอวจะหยิบไม่ได้อ่ะ
หยิบได้
เนี่ยมีปืนที่เอวจะหยิบไม่ได้นะ
อะไรวะ
เนี่ยดูเอวนี่ดิเอวด้านขวามีปืนด้วยเห็นปะ
กดไอกด I ไม่มีมีแต่ซองปืนมันน่ะกดไอดูกดไอดู
มีด้ามปืนมีด้ามปืน
กด ไอดูกด ไอดู
กดไอแต่มันใช้ไม่ได้
มีโมซินอยู่
พี่แบงค์เจอรถแล้วเหรอ
อะไร
หมาวิ่งกวด
โอ้
ไอหมาตัวเมื่อกี้มันวิ่งมากวน
ไม่ชิบหายแล้ว
แบงค์ออกมาสิ
ชิบหายแล้ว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 
เอาไฟฉายส่องหน้ามัน
ฮะ
โอ้ยพวกซอมบี้
เอ้ยเราต้องตายนะบอกก่อนโอ้ยอีบ้าแทนที่จะช่วยตีเราไปฉายส่องหน้ามัน
เอาไฟฉายตีอยู่เฮ้ยมีของดับมีเงินดับเงิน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 
อย่าเพิ่งงกเก็บก่อนตีมันก่อนเดี๋ยวก็ตายเลยอ่ะโอ้โหยังจะงกอีกเฮ้ยทำไมซอมบี้ไม่ตายคิดว่าวิ่งแล้วไม่ไป
เก็บเงินแล้วเก็บเงินแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมึงมีไม้นะเฮ้ยมาอีกแล้วแบงค์ทำไมไม่ตายอ่ะ
อ๋อเขาบอกให้ฮิตฮิตที่หัวนะครับ
อ่ะอ่ะ
ตีที่หัวมันหนึ่งตาย
โหเล็งเป้าตั้งนานเฮ้ยเลือดจะหมด
นี่ไงกดสามไงกดสามอ่ะ
กินเลยอ่ะ
ไม่ไม่มันจะอยู่ตามช่อง
กดที่สามอ่ะพอกดใช้อ่ะมันจะเพิ่มเลือดให้เราได้ยิง
โอเค
อ่า
นี้ยิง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 นี้ แล้วจะลงไปทำไมเล่าขึ้นมา
แม่งเสียงน่ากลัว
ขึ้นมา บอกให้ขึ้นมาเออนั่นไงดู
หมากัด
เนี่ยเดี๋ยวต้องแอร์พี่ใหม่กลับมาด้วยเนี่ยพี่ใหม่ตายกับพี่ใหม่ตายบ่อย
เพิ่งตายรอบเดียว
ชื่อไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ warp ได้จะ warp ไปหาพี่แบงค์
วาร์ปไงอ่ะ
วาร์ปได้พี่รถเมล์อะรถเมล์อะ
น้องเขากำลังจะพาไปที่ warp ใกล้ถึงแล้ว น้องจะพาลงน้ำแน่ๆเลย อุ้ยจมน้ำแล้วโอ้โหชื่นใจ
เดี๋ยววาร์ปมันใช้เงินเท่าไหร่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเราเจอ airdrop แหละทุกคน เรากำลังเปิดกล่องเฮ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยขอโทษครับ อ่าไม่มีห่าอะไรเลยใน airdrop
มันจะมีได้ไงอ่ะมีคนเก็บไปแล้ว
พี่จะไป warp ตรงไหนอะพี่ไม่รู้ว่าคือตรงไหน
เออพี่ก็คลิกไปที่รถเมล์อะคลิกไปที่พี่จะวาร์ปไปรถเมล์คันไหนอ่ะพี่ก็คลิกไปตรงนั้นอ่ะ
แล้วอยู่ตรงไหนกันไม่เห็นมีคนเลย
แล้วเงินพี่ต้องดูด้วยว่าพอหรือเปล่า ผมอยู่นอลาดกันพี่จะไปทำไมพี่แค่เดินกลับถอยหลังมามาหาพี่แบงค์
ดิวบอกว่าให้เดินถอยหลังก็เจอเนี่ยพาพาน้องเดินถอยหลังกันเนี่ยหันหลังแล้วก็ถอยหลังกันเนี่ยมองไม่เห็นทางด้วย
โอ้เกินไป
ไม่ความ
พี่ใหม่ครับเห็นตึกข้างหน้าแล้วครับ
ใช่ใช่เห็นพี่แบงค์เห็นอีแซดแล้วก็ส่วนดิวไม่เจอ
นี่กำลังวิ่งไปหาใหม่เลยเนี่ย
อย่าบอกมันเอาซอมบี้มาด้วยแน่ๆเลย มันพูดแบบเนี้ยมันต้องซอมบี้มาแน่ๆเลย
มันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเจอดิวแล้วเฮ้ยพี่แบงค์ไม่กดตีน มันเดินผ่าดงซอมบี้แล้วมันก็ คลานไปอะดิวมันกวนตีนมันคลานผ่าฝูงซอมบี้อะ
นี่แหละมันต้องเล่นแบบนี้เนี่ย Survivor ของจริง
ใครโดนซอมบี้ไล่อ่ะ
เอาแล้วใครวิ่งอ่ะ
เอ้าพี่ใหม่วิ่ง
ซอมบี้
วิ่งทำไมอ่ะ
พี่แบงค์ครับวิ่งขึ้นไป
เอาแล้วนี่วิ่งทำไมอีกคนนึง นี่วนจะวนอยู่แล้วโอ้โหวิ่งกันทำไม
ช่วยด้วยแล้ว ลงไปหาดิว
ข้างหน้า ข้างล่างนี้มีบอสด้วยนะ
พี่ลงไปแล้วพี่ลงไปหาดิวแล้วพี่ลงไปหาดิวแล้ว
ผมอยู่กับพี่แบงค์ตอนนี้
พี่ใหม่ไม่ขึ้นสะพานไปเหรอพี่จะว่ายมาผมอยากตายเหรอเมืองนี้เมืองอะไรอ่ะ
เออ
เมืองบาวเดอร์ครับ
ซอมบี้อยู่ในน้ำ
ซอมบี้มานี่ว่ายลงน้ำมาลงน้ำผีผีลงน้ำไม่ได้
เอาซอมบี้ลงน้ำไม่ได้นะเพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
ลงน้ำมาเออ นั่นแหละ มันตบเราในน้ำไม่ได้มานี่ว่ายตามผมมาจะว่ายไปหามันทำไมแล้ว
ไปผิดทางผีเต็มเลยอะดิวเราจะไปไงวะ
อ่ามันมีทางขึ้นอยู่พี่ตามผมมา
โอ้เมื่อกี้นี่ยัง
โอ้ยน้ำโคตรใสเลยอะ
ใจดิพี่เกมเออนะนะมันไม่เหมือนชีวิตในบ้านเราพี่ในบ้านเราทิ้งขยะในเกมไม่ทิ้งพี่พี่ใหม่อยู่แถวๆน้ำไปก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมหาปืนยิงผีให้
อ่ะลองปืนเลย
พี่จะได้มาได้สบายสบาย
เฮ้ย มันมีซอมบี้ยืนจมอยู่ในน้ำด้วย
พี่แบงค์เอายาไหมครับ
ว่ายมาหาผมดิพี่พี่จะไปไหน
พี่แบงค์ครับมียายา
ได้ยินเสียงมันตาม
อ่ะ
มานี่ มานี่
ผมมียาเยอะจัง
มานี่
เออขำเสียงไอ้ดิว
อันนี้เร็วโอ้โหจะว่ายจะอ้อมโลกไปไหนนะพี่
สวนสนุกเลยนะ
ไม่เก็บอาวุธพี่เก็บอาวุธ นี่นะอาวุธหน้ารถอ่ะเก็บเก็บเก็บ
เราต้อง
นี่
ผีน้อยกว่า
เราต้องวิ่งไป
รอบ
ได้อาวุธแล้ว
เต็นท์ต้องวิ่งไปเต็นท์ฝั่งนู้นนะพี่
โหอาวุธเป็นกรรไกรตัดหญ้า
ๆอืม ได้ได้
อะไรคือ night vision อะ
พี่ไม่ เอาหัวนี่ไปพี่เอาหัวนี่ไปพี่
Night Vision คือที่เอาไว้ใส่มองในตอนกลางคืนครับ
เนี่ยพี่มียาอีกอ่ะทิ้งไงอ่ะ
เวลาทิ้งของกดคลิกขวาแล้วตรง
คือละ
item ที่จะทิ้งครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า drop item
พี่ไม่อย่าวิ่งบอสบอสขาวเดี๋ยวมันทุบพี่ตายหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอ้อมมาทางนี้ได้ไหมครับอ้อมมา
ไหนคือบอสอะยังไม่เห็นเลย ถ้าพวกแกวิ่งอยู่แต่ที่ย่องอะมันจะไม่ตีพี่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเว้ย
พี่มาดูบอสพี่ พี่ห้ามไปยิงมันนะ
ใครยิงวะ
ชิบหาย
ไม่มีปืนเว้ยไหนไอ้ที่ยืนอยู่นู่นเหรอ
เนี่ยมาดูดิตัวขาวอ่ะเห็นไหมเฮ้ยมันวิ่งมา
หมูหมาไล่
เอามันมาแล้วครับ
พี่ไหม
ฟัด
มันมาแล้วบอสมาแล้ว
ว้ายไปแล้วไปแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาเอาโบ
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบนครับ
มาแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา
เวลาเวลาเรายิงบอสเราจะสามารถดูเลือดได้
ตกตกรถรถอยู่ไหน
อย่าโลกพี่ไหม
เฮ้ยมีปืน
อะไรวะ
โอ้
ระวังระวังครับระวัง ระวังครับ
โอ้ย
ปืนไม่มีลูกอะ
คุณนี่
ไหนบอสวะ
นี่ด้านขวามือ
เนี่ยเนี่ยพี่แบงค์กระโดดขึ้นมาได้ไหมครับเนี่ยครับบอสตัวขาว
เห็นไหมเห็นไหม เห็นบอสไหม
อ๋อไอตัวเนี้ยมันตบพี่สามรอบแล้วพี่จำได้
พี่ไม่เอาเอายาแดงมาหน่อยพี่ไอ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 แคปซูลน่ะทิ้งให้ผมหน่อย
ฮะ ดับยังไง ทิ้งไง
คลิกขวาที่แคปซูลแล้วก็อันสุดท้าย
มาทางนี้ดิ
เออเปิด ตัว I คลิกขวาที่แอปซูอ่า drop item แล้วมันมันไม่ตามหรอเฮ้ยมันมันกระโดดดิโหโคตรเท่อะ
มานี่มานี่มันเข้ามาไม่ได้พี่ใหม่ลงมา อ่าตีตี
ทำไมเมาส์ผมช้าจัง
ไปพี่ โอ้ไอเราก็กลัวเสียงดัง
ฮะ
เมาส์ผมช้าช้า
โป๊ะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ย
อุ้ยมันมาเต็มเลยข้างหลังดิววิ่งมาแล้ว ข้างหลังดิววิ่งมาเต็มเลย
อุ้ย ไหนไหนไหนเดี๋ยว
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน โอ้โมซินแทนที่จะไปยิงคนดันมายิงผี
อะไรอ่ะ
<laughs> ปืนครับเป็นปืน
อ๋อแม่ตอนนี้พี่มี เอ็ม สี่ อ่ะเอาไปยิงบอสได้ไหมเนี่ยอะ
ถ้ายิงบอสมันต้องใช้ประมาณร้อยนัดนะครับร้อยนัดขึ้นถ้า
อะ ร้อยนัดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่บอส
พี่มีสองกระบอกอ่ะเนี่ยมีทั้ง เอ เค ทั้งอะไรเนี่ยโอ้
เอาพี่แบงค์ตายนะพี่ตายนะ
แบงค์ตาย
เรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย
แล้ว
ทำไมตายอ่ะ เอ้า
ขึ้นได
ทำไมมันตีได้อ่ะ
้ มันขึ้นรถนั้นได้รถมันเตี้ยเกิน
เอาเหรอเอ้ยงั้นดิวมาเก็บเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันมี
พี่ใหม่ขึ้นแบงค์บนพี่ขึ้นแบงค์บน
เอ็ม สี่ ทั้งสองกระบอก
โอ้โหของแบบตึมเลย
ก็ของนี่ไงก็ไม่รู้ไม่งั้นนี่ก็เอาปืนยิงมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ เฮ้ยกดแซดมันหมอบได้เว้ยคานได้ด้วย
มันนอนพี่ไม่ได้หมอบ
ใช่
ใช่มันหมอบแล้วมันก็คาน
ก็บอกแล้วเหมือนกับไอ้นี่ไงเหมือน Free Fire แหละ
เฮ้ยดิวข้างหน้ามีรถตุ๊กตุ๊กมันขี่ได้ไหมน่ะ
ไม่รู้พี่เดี๋ยวค่อยลอง
เออเหมือนจะขี่ได้เลยสีไม่เหมือนชาวบ้านเขา
แป๊บนึงเคลียร์ผี
พี่ผมไม่น่าขับรถเลยพี่ขับรถแล้วผมตกเหมืองตาย
อ้าวเป็นกรรม
เฮ้ยพี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่ใส่นี่พี่ พี่ใหม่เปลี่ยนหมวกพี่
เออปืนปืนเขา
ฮะ
มัน
บอก
พี่ใหม่เอาเอาเอานี้ไปใส่แทนพี่กดคลิกขวาแล้วก็แรกพี่
อุตส่าห์เจอรถ
กด N เปิดนะพี่กด N เปิด ใช้ได้ตลอด แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ยังไม่มืด
เฮ้ยพวกแกอยู่ไหนเนี่ย
ผมที่
เปิด night เปิด
ตีน้อง
night พี่พี่ดูเปิด night ได้แล้ว
กดตัว N นะครับกดตัว N
เดี๋ยวรถตุกตุกไม่รู้นั่งได้กี่คัน
นั่งได้กี่คน
เออก็นั่ง
<laughs> เอามาเจ้าตุ๊กตุ๊กสอง
เราตุกตุกตอนตุกตุกได้ด้วย
ขึ้นมานั่งได้สามคนกด E พี่ใหม่
ใช่ครับมันนั่งมันนั่งได้สามคนพอดีเลย
เดี๋ยวของไว้เก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
มี safe zone เราด้วยเหรอ
มีมีนี่ไงเราเข้า
ใช่
safe zone เราไม่มีใครยิงเราได้ผีก็ตบเราไม่ตาย
เอาพี่ผมเข้าเลยพี่
คือฝั่งไหนอะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเออฝั่งซ้ายซื้อฝั่งขวาเก็บของ
อ้าว
เออใช่ถ้ามีรถนี่เราลากมอนฟาร์มได้สบายเลยนะ
เออเออ <laughs> รถเอียง
รีบเคลียร์มอนแล้วรีบไปหาพี่เขาดีกว่า
จะตายแล้ว เหลือห้าเปอร์เซ็นต์
เก็บเงินด้วยแล้ว
เห็นชื่อพี่แบงค์แต่ชื่อโฟไม่เห็นแต่ว่าอยู่
สวัสดี
โอ้
ไกลมาก
อะไรพี่
มันตายอีกแล้ว
พี่ใหม่ฆ่าผีเลยพี่ทิ้งทิ้งทิ้งมา
อะไรนะพี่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 เอาอะไรนะ
skin อะ skin ไหมทิ้งมาเดี๋ยวบอก skin ให้
อ่าได้ครับ
อืมอันนี้ไม่รู้อะเออเช้าแล้วปิด night ได้แล้วนะ พี่ใหม่พี่ใหม่อย่าเดินไปคนเดียวพี่
อ่าผมได้ยินเสียงบอสเลย
พี่ใหม่เดี๋ยวบอสพี่เดินกลับมาพี่เดี๋ยวโดนบอสเดินนะอย่าวิ่งนะ ไม่เอาบอสมานะพี่ใหม่โอ้ บอสมันอยู่ทางขวาหลังพี่อ่ะพี่มานี่
เอาเหรอพี่เข้าในตึกเนี่ย
เออพี่เดินออกมาทางขวาพี่พี่มันจะไปหาพี่แล้วพี่
อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ใหม่เดินกลับหลังมาเลย
พี่ ออกออกไปทางหาออกจากหลังบอสนะพี่
ไอ้บอสบอสโอ้
มามาข้างหลังเนี่ยมาข้างหลังนายกมาข้างหลัง
เดี๋ยวไม่มีทางออกด้วยตึกนี้ มันจะเข้ามาไหม
ไม่ไม่งั้นก็รอมันเดินออกพี่
มันไปแหกปากอยู่กับตึกนู้นอยู่อะ
พี่ใหม่มาทางนี้ครับข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยเอ้ยตกกระจายเนาะ
เนี่ยครับ เอาทางนี้เอาไปทางนี้ทางนี้เอาทางนี้ เดิน
กำลังมองบอสอยู่วิ่งไปหามันเลย
ตรงนั้นมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋า
พี่แบงค์มันวิ่งออกมาแม่
เพื่อน
ให้เราลากหมดเลยลากผี
เพื่อน เราเห็นเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยว
แหละ
เพียบเลย ซอมบี้เต็มเลยพี่แบงค์ โอ้โหยิงไอ้นี่กันใหญ่เลยอะ
โอ
เฮ้
โอ้
ย
ยไปแล้ว
คือนี่สูง คือนี่สูงไม่มาพี่ พี่
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์พี่แบงค์
ใครตายเนี่ย
พี่ใหม่
ไป
ทำไมไม่กระจอกเงี้ย
ผมหมาบ้า ว่าอะไรมาเยอะขนาดนั้น
ต้องไปรับพี่ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ใช้ปืนลูกประทัดยิงแล้วนะ